นักฟุตบอลทุกคนอ่ะผมว่าผมคิดเหมือนกันหมดแหละคือว่าอยากมีธงติดที่หน้าอกทุกคนแหละครับทุกคนอยากติดทีมชาติอยู่แล้วผม
ครับ
ก็คนคนหนึ่งที่อยากจะติดทีมชาติเหมือนกันอันเนี้ยก็เป็นความฝันที่ตั้งไว้อะนะก็เป็นความฝันได้ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าในส่วนของสโมสรเราก็จะพยายามสร้างประวัติศาสตร์ให้กับสโมสรที่เราไปเล่นอ่ะแต่ละที่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแอร์ฟอร์สที่เราเคย ที่เขาไม่ได้ขึ้นไปเล่น Thaileague
อืม
ครับ10 ปีอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำสถิติให้เขาได้หรือเป็น นครราชสีมาที่จบอันดับที่สุด ดีที่สุดอันดับที่7ในประวัติศาสตร์ของสโมสรแต่ก็ตั้งมา
อืม
ใน Thaileague เราก็ถือว่า
มีส่วนร่วมมาแล้ว
มีส่วนร่วมมาแล้วเราทำมาแล้วผมว่าผมรู้สึกดีใจพอใจ กับผลงานที่ผ่านมาแล้วก็อยากจะทำประวัติศาสตร์ให้กับ ทีมต่อไปก็คือทีมลำพูนนี่แหละครับ
รายการพอดแคสต์ supersub ซีรีส์หมาล่าเนื้อบอลไทยนะใน EP ที่ 6 วันนี้ก็ยังอยู่กับผมตีบางพลีนะชัยวัฒน์ตรงจิตโสพลเดี๋ยววันนี้นะเราไปพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษในวันนี้อย่างแซมมวล ป.คันนิ่งแฮมนะผู้รักษาประตูป้ายแดงของลำพูนวอริเออร์นะครับที่เชื่อว่า แฟนฟุตบอลนะชาวไทยคุ้นชื่อของเขากันเป็นอย่างดีนะวันนี้ แซมจะมาพูดคุยนะบอกเล่าตัวตนของเขาให้มากกว่าที่เคยนะครับและตอนนี้แขกรับเชิญพิเศษของเราก็อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับพี่แซมครับ
ครับสวัสดีครับผมแซมมวล ป.คันนิ่งแฮมครับแซมครับผม
ครับ ก่อนอื่นเลยฮะ อยากให้แซมครับเล่าพื้นเพตัวตนฮะ background ชีวิตในวัยเด็กครับเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างครับเนี่ย
ครับผมก็ ในวัยเด็กอะเนาะก็เราก็เหมือนเด็กผู้ชายทั่วไปแหละครับเราก็เล่น นู่นเล่นนี่ไปตามภาษาผู้ชายที่เล่นกันนะเนาะแต่ว่าผมเนี่ยก็เป็นคนชอบเล่นกีฬาก็คือว่าตอนเด็กๆเลยเราก็เล่นทุกอย่างแหละครับตะกร้อฟุตบอลบาสเกตบอลอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ตกตอนเย็นเราก็ไปเล่นอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราชอบฟุตบอลเราก็เลยเล่นฟุตบอลซะส่วนมาก
ครับ เราต้องสอบถามย้อนกลับไปอีกสักนิดนึงแล้วด้วยความที่พี่เป็นลูกครึ่ง ไทยอเมริกันเนาะตรงนี้ยังไงบ้างฮะเติบโตที่นี่ถูกไหม
ครับผม <laughs> ใช่ใช่ใช่ครับผมก็เกิดที่ไทยนี่แหละครับคุณแม่เป็นคนไทย
อืม
เป็นแม่เป็นคนสกลแล้วก็เกิดที่สกลนะครับ พ่อก็เป็นคนอเมริกัน
อืม
แอฟริกันอินเดียนอะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับแต่เราก็เกิดที่ไทยเติบโตที่ไทยเรียนที่สกลตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อ
ครับผม
ก็คือเอาว่าเป็นคนไทยแท้ๆคนหนึ่งก
ก็เป็นค็นไทยนี่แหละ
ประมาณนั้นเลย
ครับผม
อาจจะได้ในเรื่องของสรีระอะไรพวกนี้มาบ้าง
แล้วเราก็ ใช
ถูกไหม่
ใช่ครับผม
อืม
ก็มาโอนสัญชาติตอนโตแล้ว
โอ้ โอเค
ครับผม
โอ้เท่ากับว่านี่วัยเด็ก เป็นอเมริกันมาก่อนสิ
ใช่ใช่ครับก็ถือพาสปอร์ตอเมริกา
ว้าวโอเค
ครับ
วัยเด็กที่พี่แซมบอกว่าชอบฟุตบอลเป็นพิเศษฮะด้วยความที่น่าจะรูปร่างดีกว่าเพื่อนๆร่วมรุ่นละในตอนเด็กตอนนั้นฮะมันทำให้เราได้เปรียบได้โอกาสดีๆในช่วงวัยเด็กมากน้อยแค่ไหนครับเนี่ย
ครับผม ก่อนจะพูดถึงว่าเราได้โอกาสตรงนั้นนะผมอยากจะเล่าอย่างหนึ่งว่าในสมัยที่ผมเล่นฟุตบอลนะเนาะ
ครับ อืม
มันไม่มีผู้ใหญ่คนไหนเข้าใจหรอก
อ่าฮะ
ว่าเล่นฟุตบอลไปเพื่ออะไร มันจะเลี้ยงตัวเองได้ยังไง
ครับ
มันไม่เหมือนต่างประเทศนะมันเราจะได้ยินคำเนี้ยมาตั้งแต่เด็กๆเลยอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งกว่าที่แบบฟุตบอลมันจะเป็นอย่างทุกวันเนี้ยมันโอ้โหนะตอนนั้นมันเป็นแบบ เราก็ต้องดื้ออะต้องดื้ออะแบบว่า กลับบ้านมาตอนเย็นทำกินข้าวทำการบ้านออกไปเตะบอลกลับมาดึกโดนป้าด่าอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ผมว่าหลายคนน่าจะเคยผ่านจุดนี้มาแหละ ครับผม แล้วคราวนี้ในส่วนของอะไรนะเมื่อกี้ที่ว่า
โอกาส ในช่วงของวัยเด็กใช่
โอกาส ใช่โอกาสของวัยเด็กผมก็เล่น เล่นฟุตบอลให้เป็นตัวแทนจังหวัดสกลนี่แหละเราก็ไปคัดนะเนาะ
ครับ อืม
ครับผม ตอนแรกเราก็ไม่ได้เป็นประตูหรอกเราก็เป็นผู้เล่นกองหลังนี่แหละฮะ
อืม
แล้วคราวเนี้ยแล้วก็เหมือนแบบมีประตูคนเดียวแล้วแบบเราเล่นกองหลังแล้วเอ้ยทำไมมันโดนยิงจังวะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แบบไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบ เออไหนขอลองดิขอลองดิขอลองดิขอลองเป็นนะขอลองซ้อม สักหน่อยดิเออพอซ้อมไปซ้อมมาอะไรเงี้ยอาจารย์ที่เขาสอนเขาก็เห็นแววอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกเอองั้นเล่นไปเลยแล้วไอ้ประตูคนแรกที่มันเป็นมันก็กลายเป็นมือสองสำรองแล้วไปพอเราไป้
อือฮึ โอ
ตำแหน่งไปเป็นประตูครับ
ด้วย ด้วยความที่ฟอร์มขัดใจเรามากเกินไปสักนิดนึงอะไรประมาณนั้นเลยอ่า
อะไร อะไร แต่มันก็เพื่อนสนิทกันนี่แหละก็แบบพูดที่แหย่ไปแหย่กันไปแหย่กันมาก็เลยเอาจริงซะเลยอะไรเงี้ยเออ
<laughs> อืม
ครับผมแล้วก็ไป
แล้วนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของพี่เลยกับตำแหน่งประตู
ครับผม ใช่นี่ ใช่ครับกับตำแหน่งประตูที่เราได้มาเล่น
อืม
ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์แข่งขันครั้งแรกเลย
ครับ
ครับผมเป็นตัวแทนจังหวัดครับผม
ว้าวอ่ะเท่ากับว่านี่ก็เส้นทางหลังจากนั้นมันก็คือเป็นตัวจังหวัดมาเรื่อยๆเลย แล้วในวัยเด็กนะเวลานั้นนะพี่แซมเคยมีความคิดที่ว่าฟุตบอลอาชีพมันจะหล่อเลี้ยงตัวเราเป็นอาชีพประจำของเราอย่างเช่นทุกวันนี้ไหมฮะ
โอ้นะตอนนั้นอย่างที่ว่าแหละ ตอนนั้นเนี่ยย้อนไปก็ กี่ปีแล้วอ่ะ
หลายอยู่นะ
19 20 ปีอะนะตอนที่ผมมาเข้ามาอยู่อัสสัมธนก็ประมาณ23 ปีตอนนั้นฟุตบอลมันยังไม่เป็นอาชีพอะครับ
ครับ
ก็ยังเป็นพวกสินธนากรุงไทยอะไรที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รัฐวิสาหกิจอะไรอย่างนี้แหละ
ครับ
ยังไม่ได้เป็นฟุตบอลเต็มตัวหรอก ซึ่งตอนนั้นเราก็แค่แบบ เล่นฟุตบอลเพื่อเข้ามาเรียนฟรีใช้โควต้าเรียนฟรีอยู่โรงเรียนดีๆอะไรเงี้ยครับผม
อืม ก็ได้โอกาสเข้ามาในเรียนในกรุงเทพเนาะ
ยังไม่ได้คิดว่า ใช่ยังไม่ได้คิดว่ามันจะ ขนาดนี้หรอก
ครับ
ครับผม
อ่ะแล้วโอกาสกับฟุตบอลอาชีพล่ะฮะมัน ประตูของโอกาสตรงนี้มันเปิดขึ้นมาเมื่อไหร่ฮะตั้งแต่ยังเรียนไม่จบเลยไหมฮะเนี่ย
ใช่ครับช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงม.6 ม.6 ซึ่ง พี่โต้ง กิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ยครับ
ครับ
ครับผมเขาได้เข้ามาทำทีมราชประชาแล้วเขาก็รู้จักกับ พี่โตณรงค์วิทย์อุ่นแสงจันทร์นี่แหละก็เขาก็คุยกันแล้วก็เอานักเรียนเนี่ย รุ่นผมเนี่ยม.5 ม.6 นะครับก็มีพวก ประกิตดีพร้อมพวกวิสูตรบุญเพ็ง อะไรเงี้ยหลายๆคนอย่างเงี้ยในรุ่นนั้นน่ะศักดิ์ชายช้างชนะอะไรเงี้ยสุริยะกุพลังอะไรไปเล่นราชประชากัน
ครับ
ในปีแรกตอนนั้นเลยน่าจะปี49นะครับ
อืม
2549
อ่า
โอ้กี่ปีแล้วล่ะ
นานมากๆแล้วฮะ อันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นตั้งแต่เอาว่ายังเรียนไม่จบดีเพราะว่าตอนนั้นพี่แซมเองก็เริ่มมีผลงานกับพวกเยาวชนทีมชาติอะไรแล้วด้วยเนาะ
ใช่ครับก่อนหน้านั้นก็คือเล่น17ปี
อืม
under 17ปีก็พี่โต้งนี่แหละกิตติรัตน์ ณ ระนองเป็น ผู้จัดการทีมแล้วก็พี่เตี้ยสะสมพบประเสริฐเป็นโค้ชณตอนนั้น
ครับ
ครับผม
อ่ะหลังจากนั้นพอโอกาสมันมาครั้งแรกแล้วมันจุดติดแล้วเราก็ไปเรื่อยๆเลยฮะที่ไหนยังไงบ้างฮะสโมสรไหนบ้างปีไหนบ้างเยอะมากๆพี่ไล่เรียงได้เลยครับ
เนี่ย 49ก็น่าจะเป็นราชประชานะฮะเล่นตอนนั้นเราก็พอจบแล้วจบม.6 แล้วเล่นราชประชาปี50ปี50นี่เป็นปีแรกที่ได้เล่นดิวิชั่น2ไปเล่นกับเมืองทองหนองจอก
ครับ
ก็คือเมืองทองปัจจุบันนี่แหละแต่ว่าเป็นปีแรกเลยที่เขาส่งฟุตบอลเข้ามาแข่งขันปีนั้นดิวิชั่น2ก็เล่นจบฤดูกาลไปแล้วก็ได้แชมป์กับเมืองทอง
อืม
ขึ้นดิวิชั่น1ครับผมแล้วหลังจากนั้นผมก็กลับมาเล่นราชประชาอีกปีนึง
ครับ
ปี51ปี51ตอนนั้นราชประชาก็จะตอนนั้นรวมแล้วเป็นดิวิชั่น2ตอนปี51 ครับผมหลังจากนั้นผมก็ย้ายมาอยู่การไฟฟ้า ย้ายออกจากราชประชามาพร้อมอุ้มธีรทรนี่แหละครับ
ครับ
ยุคนั้นการไฟฟ้าหลังจากที่การไฟฟ้าได้แชมป์มาเนาะ
นะฮะ
ก็ ยุคนั้นมีใครเล่นบ้างอ่ะพี่เปิ้ลอภิเชษฐ์พุตานปฏิภาณเพชรพูนรังสรรค์วัฒโชติอมรินทร์เยาวดำยุคนั้นเลย
ครับ
ในปี52นะครับพอปี52เสร็จปั๊บก็โดนเทคโอเวอร์ไป ก็เปลี่ยนเป็นบุรีรัมย์ส่วนผมก็ย้ายไปอยู่ TOT
อืม
ตอนนั้นเป็น TOT Cat
ครับ
TOT Cat ในปี53เลกแรกนะครับ พอเลกสองผมย้ายไปอยู่PTM พิจิตร
อ่าฮะ
หรือว่าก็ไทยโทเบโก้นี่แหละครับผมสโมสรยาสูบนี่แหละครับ
ครับ
ครับผม แล้วก็ส่วน พอเสร็จปี53เนี่ยรู้สึกว่าผมจะไปเล่น เอเชียนเกมกวางโจว
อืม
ที่จีน ใช่ครับ ตกรอบ8ทีมปีนั้น
อ่า
ครับผม ใช่แล้วก็พอกลับมาปั๊บ ก็ย้ายมาอยู่ BC Tero
ครับ
BC Tero ในช่วงปี54แล้วก็เลข2ก็โดนยืมตัวไปสุพรรณ แล้วก็ปี55ก็กลับมาอยู่ BC Tero อีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็ปี2556 56มาอยู่ Air Force
ครับ
United ครับผมช่วงดิวิชั่น1กับพี่เกี้ยงโค้ชนรศักดิ์บุญเกี้ยงครับผมเราก็ได้แชมป์ดิวิชั่น1ขึ้นมา
อ่าฮะ
Thaileague ในปี 57 57เราก็อยู่
อืม
Thaileague ผมก็อยู่ในทีมด้วยแล้วก็ผ่านไป1ปีปี58ก็อยู่นี่แหละครับแล้วก็ตกชั้นกลับมาดิวิชั่น1อีกครั้งหนึ่งปี 58แล้วก็ปี59ปี59ก็
ครับ
อยู่อีกปีหนึ่ง
อ่าฮะก็ยังอยู่ Air Force อยู่
ยังอยู่ Air Force 4 ปีครับผมแล้วก็ ปี61 61เมื่อกี้เท่าไหร่ละ60 61 61 61ย้ายไปอยู่ศรีสะเกษ
ครับ
ย้ายศรีสะเกษ1ฤดูกาล พอสิ้นสุดฤดูกาลปั๊บคราวนี้มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นว่าหลังจากที่ผมหมดสัญญากับศรีสะเกษเสร็จปั๊บก็
ครับ
ถ้าคนเคยเห็นข่าวนะมันก็มีเรื่องเกิดขึ้นว่าตอนนั้นก็จะมีทีมเอ่ยชื่อได้ไหมเอ่ย
ได้เลยครับผมตามสบายเลยฮะ
ทีมอุบล อุบลแล้วกันพูดว่าอุบล
ครับผม
ก็ย้ายไปประมาณสัก3 เดือนแล้วก็เกิดปัญหาการยกเลิกสัญญาอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เหลือเวลาอีกประมาณ24 ชั่วโมงสุดท้ายนี่แหละที่ว่าพอยกเลิกสัญญากันเสร็จแล้วคราวนี้ ผมไม่มีทีมผมจะทำยังไงดีตอนนั้น ผมก็เลยโทรไปหาพี่เตี้ย
ครับ
ครับพี่เตี้ยสะสมพบประเสริฐนี่แหละพี่เตี้ยครับ เนี่ยผมโดนยกเลิกสัญญามาเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับ พี่เตี้ยบอกว่าเฮ้ย มึงเอางี้ มึงถ่ายรูปส่งเอกสารมาให้กูแล้วพรุ่งนี้เช้าขับรถมาซ้อม ที่ Air Force เดี๋ยวนี้เลย แกก็สไตล์แกนะ
อืม ครับ
ผมก็บอกเอ้ยพี่เอางั้นเลยเหรอเอาจริงใช่ไหม
<laughs>
พี่เอาผมจริงใช่ไหมอะไรเงี้ยแบบ ผมก็แกก็บอกพรุ่งนี้เช้ามาเลย ผมบอกโอเคครับพี่ก็เลยแบบเหมือนเราหาทีมไม่ได้แล้วตอนนั้นนะ24 ชั่วโมงสุดท้ายมาโดนยกเลิกสัญญาอะไรเงี้ยก็แบบ
อืม แล้ว
มันก็แบบชีวิตคนเรามันก็แบบ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันนะ
ครั้งหนึ่งในชีวิต อย่ามีอีกเลย
ประสบการณ์ <laughs> อ่ะสุดท้ายท้ายสุดมันก็ในร้ายก็ยังมีดีก็ยังได้
นี่แหละครับ
Air Force ยัง่ได้พี่เตี้ยทีมที่ต้องบอกว่าพี่อยู่นานที่สุดแล้วมั้ง
ใช ก็
Air Force เนี่ย
ใช่กลับมาคำลบสองนะฮะก็เป็นปีที่ห้าเนาะ
อืม ครับ
เป็นปีที่ห้าผมแล้วเราก็เล่น Air Force อีกครั้งหนึ่งก็ได้รองแชมป์ไทยฟอร์สขึ้น Thaileague อีกเป็นครั้งที่สอง
อ่า
เป็นครั้งที่สองก็ดีใจนะว่า เราก็ทำได้
อ่ะ
แล้วคราวนี้พอขึ้น
มาแบบว่าฉุกละหุกแต่ก็สุดท้ายก็ช่วยเขาได้อืม
มันโลหก อะไรเงี้ย แล้วคราวนี้ พอเสร็จปีปั๊บ เสร็จปีผมก็ย้ายมาอยู่นี่แหละโคราชนครราชสีมา
ครับอันนี้เราจะเดินทางมาถึงซีซั่นปัจจุบันละเนาะ
ครับผม ใช่แล้วก็ตอนนี้ก็หมดสัญญากับนครราชสีมามาด้าเอฟซีเรียบร้อย
อืม อืม
แล้วก็ได้มาตกลงย้ายมาอยู่ลำพูน
ครับ
ครับผม
ทำไมฮะต้องถามต่อว่าทำไมถึงเป็นลำพูนวอริเออร์ทีมน้องใหม่เท่านั้นเองใน Thaileague 2ทำไมแซมมวล ปอคันนิงแฮมที่ประสบการณ์โชคโชนมากมายเลยเลือกมา หาความท้าทายครั้งใหม่ที่นี่ฮะ
อืมครับผมอย่างแรกเลยอ่ะผมอ่ะไม่เคยย้ายมาเล่นทีมฟุตบอลภาคเหนือเลยเล่นแต่อีสานเนาะส่วนใหญ่
ครับ อืม
กับกรุงเทพ ภาคเหนือก็เป็น TTM พิจิตรก็แวบๆมาแข่งอะไรเงี้ย
ครับ
ครับผมก็เลยอยากลองมาภาคเหนือดูว่า ผมเคยมาแข่งแล้วไงผมเห็นบรรยากาศมันแบบดีอ่ะน่ามาเล่นอ่ะกองเชียร์อะไรก็ดูน่ารักดี
อืม
ครับผมแล้วอยากมาสัมผัสบรรยากาศภาคเหนือด้วย
อืมอันนี้ก็คือเหตุผลส่วนตัวเลย
ครับผม เหตุผลส่วนตัวเลยเหตุผลส่วนตัวเป็นคนประมาณนี้แหละ <laughs> อินดี้หน่อย
<laughs> ครับกอบกับ
ครับผม
ราชันโคขาวเองเขาก็ อาจจะเป็นน้องใหม่ก็จริงเนาะแต่เป้าหมายเขาก็
ครับผม
สูงอยู่เหมือนกันนะ
ครับผมครับผม
ยังไงบ้างฮะกับประสบการณ์ที่เรานำเข้ามาตรงนี้อยากจะช่วยเขาให้ได้มากน้อยแค่ไหนครับพี่
อย่างว่าแหละ ครับผมครับผม แน่นอนแน่นอนว่าผมมาที่นี่ก็ไม่ ไม่ได้มาเพื่อมาพักผ่อนมาเล่นๆมาสนุกอะไรเงี้ยผมมา
อ่าฮะ
ตัวผมอย่างหนึ่งเลยผมต้องสร้างผลงานอยู่แล้ว อันดับสอง คือผมต้อง support ทีมทุกอย่างให้ทีมเนี้ยเป็นทีมที่ดีขึ้นและไปตามเป้าหมายของทีมไม่ว่ายังไงก็ช่างอ่ะต้องทำให้ทีมเนี้ย
ครับ
ทำเป้าหมายให้ได้ครับผม
อืม อยากจะฝากอะไรฮะไปยังแฟนบอลชาวลำพูนบ้างครับในฐานะนักเตะตัวใหม่นอกของทีม
ครับผม ก็อยากฝากถึงแฟนบอลลำพูนทุกๆท่านนะครับว่า อยากให้เข้ามาเชียร์เยอะๆมาให้กำลังใจเยอะๆนะครับ
อืม
แล้วก็ หวังว่าสิ้นสุดฤดูกาลเราจะได้ผล ตามที่เรา หวังไว้กันครับผม
อ่าโอเคก็อดใจรอกันอีกนิดนึงเท่านั้นเองก็รอติดตามกันด้วยว่าจะได้เข้าชมเข้าเชียร์ตามปกติด้วยได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าสถานการณ์โควิดบ้านเราก็ยังมีกันอยู่เลยอ่ะ
ครับผม
ผมไล่เรียงประวัติของสโมสรที่แซมมวลเล่นมานี่โอ้โหนับ10สโมสรเลยนะกว่า10 กว่าปีที่เดินทางมาบนเส้นทางสายนี้ฮะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขมาก็มาก
ใช่ ครับ
ตรงนี้ฮะมันสะท้อนมุมมองอะไรฮะในที่เป็นบทเรียนให้กับเพื่อนๆนักกีฬาให้กับน้องๆนักกีฬากันบ้างฮะเป็นคติสอนใจ
ครับผม
คนฟุตบอลกันดีกว่าตรงนี้พี่แซมมวลอยากจะแชร์อะไรกับประสบการณ์ที่เราผ่านมาฮะ
อ่าครับผม ครับครับก็ตามชื่อรายการเลยอย่างแรกนะฟุตบอล <laughs> ชื่อหมาล่าเนื้อนี่แหละครับผมถูกต้องแหละเมื่อเรายังมีแรงมีความสามารถมีสิ่งที่
ครับผม
เขาเรียกว่า สโมสรคนที่จ้างเราเขาต้องการเรา เมื่อนั้นเราก็จะได้ผลตอบแทนก็คือค่าจ้างของเรา
ครับ
นั่นแหละครับผม ก็อยากจะฝากว่า สิ่งที่จะทำให้นักฟุตบอลยืนระยะยาวๆมีผลงานที่ดีอันดับแรกก็คือร่างกายของเรา ครับผม
อืม
อันดับที่สองก็คือสภาพจิตใจเราอาจจะเห็นนักฟุตบอลหลายคนที่บอกว่าเอ้ยเก่งจังแต่สภาพจิตใจไม่ดีทำไมเล่นไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ
ครับผมครับผม ก็อยากจะฝากแค่เอาแค่สองเรื่องแค่นี้พอแล้วครับผมก็จะเป็นนักฟุตบอลที่
อืม
ถือว่ามีมาตรฐานดีอยู่แล้วครับผม
อ่าโอเคอันนี้คือในส่วนของบทเรียนที่มาแชร์กันแล้วคติประจำใจนะฮะที่พี่แซมมวลยึดมาตลอดฮะในช่วงเวลาที่มันยากๆในชีวิตเราใช้คติประจำใจอะไรฮะในการลุกขึ้นมาสู้ฮะในการผ่านพ้นวิกฤตการณ์ในแต่ละช่วงชีวิตของเรามาได้ฮะ
ครับผม ก็ในช่วงที่มีปัญหาเนาะผม ก็จะ เป็นข้อคิดง่ายๆเลยคิดแค่ว่าแบบ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเราค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละอย่างค่อยๆคิดใช้สติ นั่นแหละครับแต่ในเรื่องของถ้าเป็นเรื่องของฟุตบอลอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ใช้ว่า ทำให้มันเต็มที่ แล้วคุณจะไม่เสียใจไม่ว่าผลมันจะออกมาดีไม่ดี แค่นั้นเองครับ
ครับ ง่ายๆเท่านั้นเองซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกอาชีพเนาะไม่ใช่แค่เฉพาะนักฟุตบอลด้วย
ครับผม ครับผมว่าอย่างนั้นนะถ้าเราเต็มที่เราจะไม่รู้สึกเสียใจเลยว่าถ้าผลงานมันออกมาดีหรือไม่ดีเพราะเราเต็มที่แล้วอะ
ครับ
ครับผม
อ่ะสุดท้ายครับพี่แซมครับในฐานะที่เรียกได้ว่าผ่านมาหมดแล้วเนาะต้องบอกว่าผ่านมาหมดทั้งการเล่นฟุตบอลมากับหลายๆสโมสรหลายๆระดับชั้นเลยผ่านมาหมดทีมชาติก็ผ่านมา
ครับ
เรียกได้ว่าทุกระดับแล้วล่ะตรงนี้ฮะในวัย32เนาะ ยังมีหลักหมุด
ครับ ย่างคำสั่ง
ยังมีหลักหมุดในใจอะไรฮะบนเส้นทางฟุตบอลอาชีพของพี่เองครับที่อยากจะไปให้ถึงไหมฮะ
นักฟุตบอลทุกคนอ่ะผมว่าผมคิดเหมือนกันหมดแหละคือว่าอยากมีธงติดที่หน้าอกทุกคนแหละครับทุกคนอยากติดทีมชาติอยู่แล้วผม
ครับ
ก็คนคนหนึ่งที่อยากจะติดทีมชาติเหมือนกันอันเนี้ยก็เป็นความฝันที่ตั้งไว้นะก็เป็นความฝันได้ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าในส่วนของสโมสรเราก็จะพยายามสร้างประวัติศาสตร์ให้กับสโมสรที่เราไปเล่นอ่ะแต่ละที่
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Air Force ที่เราเคย ที่เขาไม่ได้ขึ้นไปเล่น Thaileague ครับ
อืม
10 ปีอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำสถิติให้เขาได้
ครับ
หรือว่าก็กลับไปเล่นครั้งที่สองได้หรือเป็น นครราชสีมาที่จบอันดับที่สุด ดีที่สุดอันดับที่7ในประวัติศาสตร์ของสโมสรแต่ก็ตั้งมา
อืม
ใน Thaileague เราก็ถือว่า
มีส่วนร่วมมาแล้ว
มีส่วนร่วมมาแล้วเราทำมาแล้วผมว่าผมรู้สึกดีใจพอใจ กับผลงานที่ผ่านมาแล้วก็อยากจะทำประวัติศาสตร์ให้กับ ทีมต่อไปก็คือทีมลำพูนนี่แหละครับ
ถือว่าจบครบถ้วนสมบูรณ์ฮะสวยงามกับเรื่องราวชีวิตมุมมองความคิดแล้วก็ประสบการณ์ที่มันผ่านมาทั้งหมดทั้งมวลเลยของแซมมวล ปอคันนิงแฮมคนนี้เนาะวันนี้ต้องขอบคุณนะพี่แซมมวลที่มาแชร์ประสบการณ์มาบอกเล่าเรื่องราวที่เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจชั้นดีนะให้กับเพื่อนๆผู้ฟังอย่างมากมายจริงๆนะครับวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเราแซมมวล ปอคันนิงแฮมด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมในส่วนของสัปดาห์หน้านะแขกรับเชิญพิเศษของเราจะเป็นนักฟุตบอลท่านไหนนะรอติดตามกันได้ที่ EP 7 นะก็อย่าลืมติดตามเพจ Supersub Thailand นะรายการพอดแคสต์ supersub ซีรีส์หมาล่าเนื้อบอลไทยกันด้วยสำหรับวันนี้เวลาหมดลงเพียงเท่านี้นะผมตีบางพลี รวมถึงพี่แซมมวล ปอคันนิงแฮมนะก็ต้องลาผู้ฟังไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ